ราชอาณาจักรเล็กๆที่แอบซ่อนอยู่กลางเทือกเขาหิมาลัย หนึ่งในประเทศที่ยังคงนับถือศาสนาพุทธไว้อย่างเข้มข้นมากที่สุดในโลก ความคิดความเชื่อแบบพุทธวชรยานเชื่อมโยงผู้คนและธรรมชาติบนเทือกเขาสูงให้อยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนและเงียบสงบ มีเพียงเสียงแห่งมนตราเท่านั้นที่ดังก้องอยู่ทุกที่ไม่มีวันหลับไหล ที่หมู่บ้านนำเซลิงทางตอนใต้ของทิมพูเมืองหลวงของภูฏาน คุณซังเทนซิง ลัมมานิปชราอายุ 75 ปี สวดมนต์มาแล้วไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านจบ
ཁྲི རེ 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 གཅིག སྐབས སྟོང ཕྲག བདུན བདུན སྟོང ཕྲག ལྔ ལྔ ཨ ནི ཅང པ ད ལོ ལོ ཁྱེད ཀྱི ང གི དེ ད ནི གདུང སུ དེ སྐྱོ ཡིན པས དེ གདུང སུ དེ སྐྱེ བོ བའི གང ལས དེ གདུང སུ དེ དེ ཨ ནི དེ ང དེ ཉིམ ཧ མ ར ན ན མ ན ཏི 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 ཏང ར བོ མ ཨ ཏི ནི ཨ ན སྐྱོ མེད ད དེ ཡ དེ ག ཅི ན ནོ ལོ ཨ ནི བའི སྐད དུ མ ཅན ན ལས བོ ཇུ ཆོན དུ དེ ལས ཤུ ལས དེ ཡ ད མ ནི ཅང ལ དེ གདུང སུ ཅིམ ད ན ལས ད ཚོ ཀྱི སྐྱེ རྒྱ ཁ ལ མ ཁོ སོ སོ ཅིམ ག ཅི ནོ ང མ ལོ ཅི བག ཏ བི ག ལས ཡ ལ མ ཅ ཆེ ཆེ བ ཆོན དུ ད།
ชายชรามีฟันงอกขึ้นมาเมื่ออายุ 70 กว่าๆให้เล่าอย่างไรก็ฟังดูเหลือเชื่อ ในดินแดนที่ไม่เคยขาดแคลนผู้วิเศษอย่างภูฏาน ปาฏิหาริย์เหนือจริงเช่นนี้อาจไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่นัก หากเทียบกับตำนานนับพันที่ถูกขับขานซ้ำแล้วซ้ำเล่ามานับตั้งแต่โบราณกาล ชีวิตใต้เงาหิมาลัยที่ต้องเผชิญกับความเกลี้ยกล่อมและแปรปรวนของธรรมชาติ ทำให้พื้นฐานความเชื่อดั้งเดิมของคนภูฏาน ผูกติดอยู่กับอิทธิฤทธิ์ของภูตผีร้ายตามอย่างลัทธิบอน ครั้นเมื่อครูรินโปเช ลามะผู้ทรงฤทธิ์จากทิเบต ได้เดินทางเข้ามาวางรากฐานศาสนาพุทธวัชรยานในประเทศภูฏานในช่วงคริสตศตวรรษที่ 8 ทรงขี่หลังเสือมายังยอดเขาทักสัง และสร้างวัดขึ้นริมหน้าผาสูงชัน ตามตำนานเล่าว่า ครูรินโปเชได้กำราบภูตผีเจ้าถิ่นที่พยายามขัดขวางการสร้างวัดให้ยอมสยบลง และผันมาเป็นเทพผู้พิทักษ์ช่วยปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาในภูฏานให้เจริญสืบไป การเข้ามาของศาสนาพุทธที่ไม่ได้หมายล้มล้างความเชื่อดั้งเดิม แต่ผ่อนผสานพลังให้แก่กัน ปรากฏออกมาเป็นส่วนผสมระหว่างพุทธกับธรรมชาติ ที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน กล่าวกันว่า ในภูฏาน ไม่มีสายลมใดที่ไม่ได้พาดผ่านธงมนต์ ไม่มีลำธารสายใดที่ไม่ได้รับการอวยพร เหนือแม่น้ำลำธารสายต่างๆในภูฏาน มักจะมีอาคารขนาดย่อมสร้างคร่อมอยู่ ด้านในมีกงล้อที่มีมนต์6พยางค์เขียนไว้ เมื่อแรงดันน้ำที่ไหลผ่านดันกงล้อให้หมุนครบ1รอบ เท่ากับว่าสายน้ำช่วยสวดมนต์ไปได้ครบ1จบ ยิ่งน้ำไหลแรงเท่าไหร่ ก็ยิ่งกระจายมนต์ไปได้มากเท่านั้น อักษรศักดิ์สิทธิ์6ตัวปรากฏอยู่ทั่วทุกที่ในภูฏาน ทั้งในป่าเขา หมู่บ้าน ไปจนถึงอารามหลวง เป็นมนต์หกพยางค์ที่สวดง่ายที่สุด และเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในวิถีการดำเนินชีวิตของคนภูฏาน โอมมานีปัดเมหุม เป็นคำย่อแทนโลกทั้ง 6 ภพภูมิในสังสารวัฏ มนุษย์ เทวดา อสูร เดรัจฉาน เปรต และนรก โอมมานีปัดเมหุม เมื่ออ่านรวมกันยังมีความหมายว่า รัตนะกลางดอกบัว อันหมายถึงพระอวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์ผู้เป็นตัวแทนแห่งความกรุณา การเดินทางของชีวิตไม่ได้จบลงในชาติเดียว ชาวพุทธในภูฏานมีความเชื่อกันว่า การท่องมนต์มณี 10,000 จบ จะช่วยให้พวกเขาไม่ต้องไปเกิดในภพภูมิระดับล่างอีก ลำมานิบ คุนซัง ผู้ท่องมนต์มณีมาไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านครั้ง ไม่เพียงทำเพื่อตัวเอง แต่เพื่อประชาชนในหมู่บ้านทุรกันดารทั่วประเทศ ตำแหน่งลำมานิบมีไว้สำหรับฆราวาสผู้มีหน้าที่เผยแผ่ธรรมะให้กับชุมชน เปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านและวัดเข้าด้วยกัน ผู้ที่จะเป็นลำมานิบได้ต้องมีความรู้และพรสวรรค์ที่หลากหลาย มีทักษะการเข้าสังคมที่ดี และยังต้องมีร่างกายแข็งแรง อารามกลางจะเลือกผู้ที่เหมาะสมมารับหน้าที่แบกทาชิโกมัง หรือวิหารเคลื่อนที่ ออกเดินทางไปตามหมู่บ้านต่างๆ เมื่อไปถึงหมู่บ้าน คนส่งสารจะเป่าบอกสัญญาณให้ทุกคนมารวมตัวกัน ล้อมวงฟังลำมานิบเล่านิทานชาดก และสวดโอมมณีปัดเมหุมไปด้วยกัน